สวัสดีครับ พบกับแมนวริศฟาร์มอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้เราจะพาทุกคนมานอกสถานที่นะครับ ตอนนี้เรายืนอยู่ที่ทองใสฟาร์มนะครับ อ่า เป็นฟาร์มวัวนม อ่า ต้องเล่าให้ฟังอย่างนี้ก่อนก็ว่าฟาร์มทองใสฟาร์มเนี่ยเป็นฟาร์มวัวนมแห่งหนึ่งในอำเภอเทพสถิต ที่ประสบความสำเร็จนะครับ ที่เราจะพามาดูวันนี้ก็เพื่อว่า อ่าทางทองใสฟาร์มเขามีวิธีการบริหารฟาร์ม วิธีการจัดการการเลี้ยงการอะไรยังไงครับ เขาถึงได้ประสบความสำเร็จ ก็ถ้าพร้อมแล้วก็ชมมาเลยครับ ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ครับ เจ้าของทองใสฟาร์มเลยนะครับนั่งอยู่ข้างผมเองครับ
สวัสดีครับ ชื่อรถครับ ชื่อจริงชื่อสิบเอกวัชระวงศ์ศรีครับ ชื่อฟาร์มชื่อทองใสฟาร์มครับ
อ่า อยากถามนรถว่าเริ่มต้นขึ้นได้จั่งใด
เริ่มต้นตอนแรกเลี้ยงวัวเนื้อครับ แล้วก็เฮ็ดไร่ไปนำ
อืม อืม ให้มันให้หยังนี่บ่ครับให้มัน
แม่นครับ เลี้ยงวัวเนื้อ ทีนี้เห็นเขาเลี้ยงวัวนม
ครับ
รู้สึกว่ามันมั่นคง
อืม หมายหมายถึงรายได้
ก็เลย แม่นแม่น
อืม ครับ
ก็เลยขายวัวเนื้อสิบสองตัว
สิบสองตัว
ได้วัวนมหกตัว ไปซื้อวัวนมได้หกตัว
อ๋อ เริ่มก่อตั้ง เริ่มก่อตั้ง
ปีเริ่มปีห้าสามครับ
อืม ปีห้าสาม ตอนเนี้ยอยู่ฟาร์มทองใสฟาร์มนี่ทั้งหมดเนี่ย ตอนนี้มีงัวทั้งหมดจักตัวครับ
ทั้งเบิดเลยที่เลี้ยงรวมวัวเนื้อก็ เอ้ย วัว วัวน้อยก็
อ่า
ประมาณเจ็ดสิบตัวครับ
เจ็ดสิบ งัวหลายขนาดนี้ใช้คนดูแลทั้งหมดจักคนครับ
ก็สี่คนครับ แล้วก็มี
สี่คนอืม
มีมีพ่อ มีแม่ แล้วก็ แล้วก็ผม แล้วก็สุดที่รักคนหนึ่งครับ
สุดที่รัก <laughs> ก็แบ่งหน้าที่กันไปเนาะครับแบ่งหน้าที่ซอยกันคนละหน้าที่
แม่นครับ แต่ตัวคนหลักก็คือผมนี่แหละครับตัวหลัก
หลักๆ อ๋อ อันนี้หลักๆ
ไปไหนบ่ได้
ครับ <laughs> ก็คือว่าเนาะอาชีพ เอ่อ เลี้ยงวัวนมมันก็ต้องบอกว่าเป็นอาชีพที่จำเจนะครับเป็นอาชีพต้องอาศัยแบบว่าต้องใจรัก
ครับ
อ่า
คิดซะว่าเฮ็ดซุมื้อได้เงินซุมื้อครับแค่นั้นพอ
ครับ แต่ แต่ผลตอบแทนที่เขาตอบแทนเราก็เป็น อ่า ก็ดีครับดี
ครับ
แล้วตอนนี้ที่วัวที่สำหรับรีดนมเพื่อขายเนี่ย ตอนนี้รีดอยู่จักโตครับ
ตัวนี้รีอยู่สามสิบพอดี
สามสิบพอดี
แม่น สามสิบตัวพอดีเลย
อืม
ได้นมอยู่
สามสิบตัว
ได้นมอยู่ห้าร้อยกว่าโล ห้าร้อยหน่อยหน่อย
ห้าร้อย ห้าร้อยกิโลนี่คือต่อ ต่อมื้อต่อหนึ่งวันใช่ไหมครับ
ต่อ ต่อมื้อเช้าแลง
อ่าหนึ่งวันห้าร้อยกิโล นี่ทั้ง อ่า ทางสหกรณ์ที่เพิ่นรับซื้อนี่เพิ่นประกันอยู่ราคาเท่าใดครับ
สิบแปดบาท แล้ว แล้วแต่เกรดนม
อืม
ถ้าเกรดดีก็สิบเก้าบาท
แล้วแต่เกรด ครับ ต่อ
แต่ส่วนมากอยู่ประมาณสิบแปดบาท
อ่า ทุกคนก็ไปลองคำนวณดูนะครับว่าวันหนึ่งได้ห้าร้อยโลแล้วกิโลละ
สิบแปดบาท
สิบเจ็ด อ่า ประมาณสิบแปดบาท วันหนึ่งมันจะเป็นเงินเท่าไหร่ แล้วเดือนหนึ่งเป็นเงินเท่าไหร่ อ่า แล้วอาหารที่ ที่ทองใสฟาร์มนี่ครับ มี มีหยังแหน่ที่ให้งัวกินนี่ครับ
มีพวกกากถั่ว
อืมกากถั่วก็จะเติมนี่เนาะ
กากถั่วถั่วบด ถั่วอบ
ถั่วบดถั่วเหลืองแม่นบ่ถั่วเหลืองอ่าเป็นถั่วเหลือง
ถั่วเหลือง กะ กากเบียร์
ครับกากเบียร์เราจะซื้อที่ไหนครับ มีแหล่งที่ซื้อ
เขาเขามาส่งถุง ถุงละร้อย ถุงละร้อย
อ่าถุงหนึ่งวันหนึ่งประมาณกี่ถุงที่นี่กินที่นี่
สามสิบตัวกับสองถุง
สองถุงอืม
คาบ คาบละสองถุง กากแป้ง
อืมกากแป้ง
กากแป้งแล้ว
กากแป้งนี่ก็คือ อ่า
กากมันนี่แหละ
กากมันสำปะหลังนะครับ ที่มันเหลือจากกระบวนการที่เขาผลิตแป้งหญ้าเนาะหญ้าที่ขาดบ่ได้ก็คือหญ้าเพราะว่างัวต้องกินหญ้า
หญ้า หญ้า ก็ตัดมาให้กินตอนรีดนม
ครับ
กินพอมันรีดแล้วก็ปล่อยออก แล้วก็ปล่อยแปลง ส่วนมากสิมีแปลงปล่อยไปกินอยู่แปลง
ครับ
เพิ่ม ตัดให้บ่ไหว
มันหลายหลายตัว
<laughs> มันหลายตัดให้บ่ไหว
<laughs> ครับ
เฮ็ดง่ายง่ายครับ เฮ็ดให้มันง่ายมันก็ง่าย เฮ็ดให้มันยากมันก็ยากครับ
อืม อ่า พื้นที่ของทองใสฟาร์มนี่ครับ ทั้งหมดนี่มีจักไร่ครับ
มีประมาณสิบไร่ครับ
อืมสิบไร่สิบไร่สิบไร่นี่
สิบไร่
แบ่งเป็นสัดส่วนจั่งใดนะครับ
ก็มีโรง โรง โรงอนุบาล โรงของงัวน้อย
อืม ที่แรกเขาเที่ยวที่แรกเกิดงัวแรกเกิดงัวคลอดใหม่เราต้องแยกเขาไว้
แล้ว แม่นครับ แล้วก็มาโรง โรงรีด
ครับสำหรับรีดนมแม่วัว
แล้วก็บ้านหลังน้อยน้อยหลังหนึ่ง
อ่าสำหรับพักอาศัย
แล้วก็ แล้วก็โรงเฟียง
ครับ
แล้วก็มีบ่อน้ำ บ่อก็ใหญ่เติบอยู่ครับ ที่เหลือนั่นก็ปลูกหญ้าเบิดเลย
อืม อืมปลูกปลูกเป็นหญ้าเป็นหญ้า
หญ้า หญ้าเนเปียร์แล้วก็หญ้าลูซี่
ครับ
ไว้ ไว้ปล่อยแปลง
อ่า ตอนนี้อยู่ทองใสฟาร์มนี่มีปัญหาและอุปสรรคในการเลี้ยงวัวอิหยังแหน่ครับ
ตอนนี้ก็เป็นแบบโรคระบาดครับ โรค lumpy skin
อืม lumpy skin
บ่ทันหายดีเลย โรคไข้เห็บมาอีกแล้ว
อืม แล้วมีวิธีการรักษางัวการแก้ไขแบบใดครับ
ก็ไปเบิกยา ซื้อเอายาจากสหกรณ์มารักษามัน
อืม
ก็หลายอย่างอยู่
ครับ ตัวยาก็
ตัวยาก็หลายอย่าง
แล้วเอายายามานี่เราเราฉีดเองได้แม่นบ่หรือจั่งใดครับ
ก็ ฉีดเองเลยครับ ศึกษาเองเลย
ศึกษาเอง
ศึกษาเอง เฮ็ดเองเลย
อืม
หมอประจำอำเภอก็มีแต่จั่งว่าล่ะครับ
อืม
หลายฟาร์ม เราต้อง
มันอืม
เราต้องดูแลเอง
ครับ มันก็ค่อนข้างสิบ่บ่ค่อยเพียงพอเนาะเพิ่นเพิ่นก็ดูแลหลายที่จั่งซี้
แม่นครับ แม่น
เราต้องเราต้องเรียนรู้อะครับ
เรียนรู้เอาเอง
เอ่อเรียนรู้ในการรักษา แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้อง อ่า ถามผู้รู้ก่อนแม่นบ่ว่าอ่างัวเราอาการแบบนี้เราต้องเราต้องใช้ยาตัวนี้จั่งซี้แม่นบ่
แม่นแม่น เพราะยาบางตัวฉีดแล้วมันส่งนมบ่ได้
ครับ
ครับ
มันก็จะมีผลต่อน้ำนมครับ
แม่น แต่ก็รักษาแม่มันไปก่อน
อ่า
รักษา
อ่า
รักษางัวไปก่อน
รักษาแม่วัวไปก่อนอ่า
นมเอาไว้ทีหลังครับ
ให้ให้ให้แม่วัวหายก่อน ถ้าเกิดแม่วัวป่วยเป็นอะไรอย่างเงี้ย เพราะแม่แม่วัวตัวหนึ่งก็ราคาก็
ตัวละห้าหมื่นครับ ตีไปเลย
อ่า <laughs> ราคาก็แพงเหมือนกัน
แม่ละห้าหมื่นตัวละห้าหมื่น
ครับ
สี่ห้าหมื่น
อ่า ยังไงก็ต้องรักษาไว้ก่อน
ครับ
อ่า รายได้จากการขายน้ำนมแล้วมีรายได้อย่างอื่นอีกบ่ครับ
ก็มีขายขี้งัวครับ ถ้าแห้งแห้งขายขี้งัว
อืม เป็น อันน่าจะเป็นหน้าแล้งเนาะครับการขายขี้งัว
หน้าแล้ง กรอก กรอกใส่ถุงขายครับ
อืม
ถุงถุงละยี่สิบบาท
ถุงละยี่สิบบาทกรอกเองบ่ครับหรือว่าหรือว่าจ้างหรือว่าจั่งใด
จ้างจ้างเขากรอกครับ จ้างเขากรอก จ้างเขากรอกถุงละห้าบาท
เพิ่น อ๋อเขาเขามารับเองเลยบ่ครับขี้งัวนี่
เขามารับเขาโทรเขาโทรสั่งเขาไว้เลยครับเป็นพันสองพันลูกเขาโทรสั่งไว้เลย
อืม มีเจ้าประจำ
ครับเขามาเอา
มีเจ้าประจำ
ครับ
อืมแล้วมีอย่างอื่นอีกบ่ครับบัดนี้รายได้
แล้วก็ แล้วก็วิ่งส่งนมครับส่งนม
ส่งนมก็คือส่งอ่าน้ำนมน้ำนมสดเอารับรับจากฟาร์มไปส่งที่สหกรณ์
ครับ ครับ ครับ
สหกรณ์โคนมอ่าอ่าก็คือแบบว่าบางฟาร์มเนี่ยครับเพิ่นเพิ่นจะบ่ไปส่งน้ำนมเองเนาะครับเพิ่นก็จะฝากเนี่ยอย่างอย่างนารถเนี่ยจะฝากนารถไปของนารถจะวิ่งของเจ้าเจ้าของอยู่แล้วแต่เขาจะเขาจะฝากกันไปก็วันนี้ก็ขอขอบคุณทางเสี่ยรถนะครับเสี่ยรถทองใสฟาร์มมากๆเลยครับที่เฮามาอ่าสัมภาษณ์มาบอกแนะนำวิธีการบริหารฟาร์มที่ดีนะครับก็ฝากไปถึงนะครับท่านใดที่มีความสนใจในการเลี้ยงโคนมครับฝากคำถามไว้ใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวทางเราจะทำคลิปเสนอมานะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องวริศฟาร์มเพื่อเป็นกำลังใจให้การให้เราในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ